พี่น้องประชาชนครับตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ประเทศไทยของเรามีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้าน การบริหารราชการต้องดำเนินการเพื่อให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายและเดินหน้าต่อไปได้ โดยในขณะนี้นั้นอยู่ในขั้นตอนของการปฏิรูปประเทศ จึงอยากให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมมือกัน ร่วมใจกันในการทำงานเพื่อให้ประเทศไทยของเราขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งอาจจะไม่สำเร็จทันใจในเร็ววันนี้ อาจต้องใช้เวลาแต่ผมอยากให้ทุกท่านมีความอดทน และให้กำลังใจกับรัฐบาลและคสช.ในการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาสังคมให้มีความสงบเป็นระเบียบและเดินหน้าประเทศไปสู่ความเจริญได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมารัฐบาล ได้ดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจพยายามเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน รวมทั้งการปฏิรูประยะที่หนึ่งนะครับและมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาระยะยาวอย่างยั่งยืน โดยมีมาตรการและนโยบายต่างๆมากมายในการที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศ ดูแล พี่น้องเกษตรกรและผู้มีรายได้น้อยอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างความเข้มแข็ง และให้สอดรับกับสถานการณ์สังคมโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตลอดจนเตรียมความพร้อมในการรับมือกับผลกระทบจากสภาพอากาศโลกเปลี่ยนแปลง สำหรับการบริหารงานในยุคปัจจุบันนี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในประเทศไทยเท่านั้น แต่ต้องดูสภาวะแวดล้อมของประเทศเพื่อนบ้านและสถานการณ์ของโลกเป็นองค์ประกอบด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรระหว่างประเทศ กลุ่มประชาคมต่างๆซึ่งอาจไม่เข้าใจบริบท ของการเมืองและสังคมไทยมากนักในส่วนของการดำเนินการไปตามโรดแมประยะที่หนึ่งและสองในปัจจุบัน เพื่อจะไปสู่ระยะที่สามที่จะมีรัฐบาลเลือกตั้ง ที่มีธรรมาภิบาล รัฐบาลมีความตั้งใจที่จะดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย ในการเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง ทั้งการร่างรัฐธรรมนูญและการทำประชามติ เพื่อสร้างความพร้อมที่จะก้าวสู่สังคมประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ไม่อยากให้ทุกอย่างกลับไปที่เดิม ทั้งนี้องค์ประกอบสำคัญ ในการสร้างความมั่นคงของประเทศชาตินั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งภาครัฐภาคการเมืองภาคประชาสังคมภาคธุรกิจเอกชนและภาคประชาชน ที่จะยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ เพื่อความสำเร็จในการพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนตลอดไปพี่น้องประชาชนทั้งหลายครับ ช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ประเทศไทยของเราได้ประสบเหตุการณ์ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นที่รักเทิดทูนของพวกเราชาวไทย ได้เสด็จสวรรคต ซึ่งนำความโศกเศร้าอาลัยกันทั่วทั้งประเทศ แม้พระองค์ท่านได้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่พวกเราชาวไทย จะยังคงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และมีความเศร้าอาลัยตราบนิรันดร์ ดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ผมขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทย ได้ดำเนินการตามแนวทางพระราชดำริเรื่องความพอเพียง เพื่อความเป็นสิริมงคล และความเจริญของตนเอง และร่วมขับเคลื่อนประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป บัดนี้ได้ก้าวสู่พุทธศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นับเป็นปีแห่งการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆ ด้วยพระบุญญาบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้นำความรู้และประสบการณ์ในปีที่ผ่านมา ปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ด้วยสติปัญญาและความไม่ประมาท ตลอดจนใช้ความสามัคคีและความร่วมแรงร่วมใจกัน เป็นแรงผลักดันในการนำพาตนเองและประเทศชาติ อันเป็นที่รักของเราไปสู่อนาคตที่ดียิ่งขึ้น ผมในนามรัฐบาลขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ภาครัฐทุกฝ่าย ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนชาวไทย ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจแสดงออกถึงความสามัคคี ในการขับเคลื่อนประเทศชาติ ให้สามารถเดินหน้า ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราประชาชนชาวไทยจะยังคงยึดมั่นในพลังแห่งความสามัคคี และนำเอาความรักที่มีต่อประเทศชาติ มาเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศไทย อันเป็นที่รักยิ่งของเรา ให้พัฒนาก้าวหน้าสืบต่อไป ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ประเทศไทยได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมาย บางเหตุการณ์ทำให้เราได้เห็นถึงพลังแห่งความรัก ความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่ และพลังจิตอาสาของพี่น้องประชาชนคนไทย ซึ่งเป็นพื้นฐานจิตใจของคนไทยที่มีความรักและความเอื้ออารีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน รวมถึงความต้องการที่จะมีส่วนช่วยให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นปกติสุข ในวันขึ้นปีใหม่นี้ จึงเป็นนิมิตหมายที่ดีในการเริ่มต้นไปสู่สิ่งใหม่ ด้วยจิตใจที่อิ่มเอมไปด้วยความสุข ความสดชื่น โดยนำสิ่งดีๆในปีที่ผ่านมา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ถือได้ว่าเป็นปีมหามงคล และปีแห่งความปลื้มปิติยินดีของคนไทยทั้งชาติ ที่ได้พร้อมใจกันถวายความจงรักภักดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามพระราชประเพณี นับเป็นสวัสดิมงคลของประเทศชาติและประชาชน แสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันและความจงรักภักดีของประชาชนชาวไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาอย่างยาวนานห้วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองปีใหม่นี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านจะใช้ช่วงเวลาในเทศกาลแห่งความสุข ร่วมกับครอบครัวญาติมิตรและพี่น้องด้วยความรักความสามัคคีมีความเอื้ออาทรต่อกันสำหรับผู้ที่เดินทางสัญจรเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ขอให้มีสติตั้งอยู่ในความไม่ประมาทและคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่นเพื่อทำให้เทศกาลแห่งความสุขนี้เต็มไปด้วยความทรงจำที่ดีและเป็นพลังในการก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ด้วยความสุขความสดชื่นสมหวังและประสบความสำเร็จในทุกๆด้านตลอดไปพี่น้องประชาชนที่รักครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะผ่านพ้นไป ถือเป็นปีที่ท้าทาย และยากลำบากที่สุดปีหนึ่งของทั้งโลกและของประเทศไทยด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนเศรษฐกิจและสังคมอย่างสาหัส ที่ผ่านมาประเทศไทยได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ ว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่บริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดในโลกนี่คือสิ่งที่เราคนไทยทุกคนมีส่วนร่วมและควรภาคภูมิใจ แต่ตอนนี้ผมคงต้องเตือนทุกท่านว่าสถานการณ์ในช่วงเดือนต่อไปข้างหน้านี้อาจจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นและเราทุกคนต้องเพิ่มความระมัดระวังให้เข้มข้นมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัว นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่ง ในขณะที่ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเจ้าหน้าที่และบุคลากรทุกฝ่ายกำลังทำงานกันอย่างหนักหามรุ่งหามค่ำ พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ให้ได้ ผมขอให้เราคนไทยทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันลุกขึ้น สู้กับการแพร่ระบาดของโรคร้ายนี้อีกครั้ง ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและทำด้วยความภาคภูมิใจว่าแม้เพียงสิ่งเล็กน้อยที่เราทำในทุกวันทั้งการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาหมั่นล้างมืออยู่เสมอ และรักษาระยะห่างทางสังคมเหล่านี้คือภารกิจเพื่อชาติและเพื่อพี่น้องร่วมชาติไทยของเรา อาวุธที่สำคัญของเราคือความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนไทยทั้งประเทศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พวกเราชาวไทย ต้องพบกับเหตุการณ์ต่างๆหลายอย่าง เราต้องเผชิญกับการแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น เราต้องประสบกับอุทกภัยในหลายพื้นที่ ผมขอขอบคุณในความร่วมมือร่วมใจของข้าราชการบุคลากร เจ้าที่ภาครัฐองค์กรภาคเอกชนอาสาสมัครและพี่น้องชาวไทยทุกคน ที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขบรรเทาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นพร้อมทั้ง ส่งมอบกำลังใจ และยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน ทำให้ได้เห็นถึงพลังแห่งความรักและความสามัคคี ที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในจิตใจคนไทยทุกคน จนวันนี้พวกเราสามารถเดินหน้า ก้าวพ้นอุปสรรคต่างๆมาได้ด้วยดี ในศักราชใหม่นี้ถือเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ โดยนำเอาประสบการณ์ในปีที่ผ่านมา มาเป็นบทเรียนในการปรับวิถีชีวิต เพื่อที่จะได้ดำรงตนอยู่ด้วยความมีสติรอบคอบไม่ประมาทและตั้งมั่นในความสามัคคีปรองดอง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง และประเทศชาติโดยรวม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ